ทุกวันอังคารอย่างอี้คุณผู้ชมครับจะได้มาอู้จากันกับทางประชาสัมพันธ์จังหวัดนะครับช่วงของประชาสัมพันธ์จังหวัด พี อาร์ ดี สาม บอกข่าวเล่าเรื่องครับวันนี้จะเป็นทางจังหวัดลำปางลำปางช่วงนี้เป็นมีงานอะไรอย่างกันพองตีจะได้เตรียมไปแอลแล้วก็เตรียมไปพอกันนะครับจะได้อู้จาผ่านระบบซูมนะครับกับหัวหน้าประเสริฐอินทาประชาสัมพันธ์จังหวัดลำปางท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดลำปางสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเอกนรินทร์ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ
หัวหน้าครับช่วงนี้ลำปางฝนตกก็ครับหยุดสามวันที่ผ่านมา
เอ่อตกครับแต่ว่าไม่หนัก
วันนักหน่อ
ตกแบบ อ่าตกแบบเบาๆแต่ว่าก็ตกน่ารำคาญอะนะ ซักผ้าไม่แห้งอะนะ
<laughs> ครับแต่อากาศก็เย็นสบายดีนะครับหัวหน้าครับลำปาง
<laughs> เย็นสบาย อากาศเย็นสบายเพราะว่าอ่าแต่ว่าช่วงช่วงวันเสาร์นี่จะจะร้อนหน่อยวันเสาร์มา
อื ม
มาวันที่สิบสองก็เริ่มครึ้มฟ้าครึ้มฝน
ครับ
ตกทั้งวันแต่ว่าตกไม่หนักนะครับ
ครับหันว่าจังหวัดลำปางกำลังจะมีงานใหญ่ตีจัดเป็นประจำกูปีอย่างต่อเนื่องอันก็คือแม่เมาะฮาฟมาราธอนเหมือนกันครับหัวหน้าปีนี้เพิ่นจัดกันวันไหนครับหัวหน้าครับ
เอ่อ ปีนี้จัดแข่งในช่วงเดือนตุลาคมนะครับ
ครับ
เดือนตุลาคมแต่ว่าช่วงนี้กำลังรับสมัคร นะครับรับสมัครซึ่งซึ่งปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ สามสิบเอ็ดจัดครั้งที่สามสิบเอ็ดแล้วนะครับจัดเป็นประจำทุกปี
ครับ
ชื่อการแข่งขันว่าแม่เมาะฮาล์ฟมาราธอน ครั้งที่สามสิบเอ็ด นะครับซึ่ง สนามที่แม่เมาะนี่เป็นสนามที่ ได้มาตรฐานระดับโลกนะครับสนามแรกของภาคเหนือ
ครับ
ซึ่ง ระดับโลกนี้ได้มีการรับรองแล้วนะครับตอนนี้ก็อยากประชาสัมพันธ์เชิญชวน
อืม
นักวิ่งนะครับนักวิ่งที่ที่ผมเข้าใจว่านักวิ่ง อาชีพนี้รู้จักแม่เมาะ นะครับรู้จักแม่เมาะฮาล์ฟมาราธอนเป็นอย่างดีนะครับโดยเฉพาะปีนี้เป็นเป็นปีที่สามสิบเอ็ดแล้วแล้วก็จัดเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับก็
ครับ
กิจกรรมก็จะมี ในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนะครับวันอาทิตย์ที่
ครับ
ยี่สิบ ตุลาคมเป็นวันแข่งขันนะครับกลางเดือนตุลาคม
อืม ครับตอนนี้ก็คือเปิดรับสมัครหรือยังหมูฮู้ครับหัวหน้าครับ
การรับสมัครนะครับตอนนี้รับสมัครตั้งแต่ ตั้งแต่เดือน พฤษภาเป็นต้นมา
ครับ
ก็จะไปสิ้นสุดที่สามสิบเอ็ดสิงหาคม
อืม ครับ
เพราะว่าการรับสมัครนี้จะเป็นช่วงๆเพราะว่าช่วงที่เป็นนักวิ่งเก่านักวิ่งใหม่ นักวิ่งที่ไม่เคยมาแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ครับ
อืม ครับ หัวหน้าเปิ้นแบ่งการวิ่งเป็นกี่ประเภทบ่ฮู้ครับหัวหน้าครับ
เอ่อ การแข่งขันแบ่งออกเป็น สามประเภทนะครับเป็นเป็น
ครับ
เป็นฮาล์ฟมาราธอน ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโลเมตร แล้วก็มินิมาราธอน สิบ กิโลเมตร แล้วก็ fun run ห้า กิโลเมตร
อืม ประเภท fun run ก็มีเหมือนกันเนาะเดินไปพักไปอิดไปกระทายหูไปไอ้เนาะหัวหน้าเนาะ
ครับก็ แม่เมาะนี่เป็น เป็นเป็นสนามที่ เป็นสนามแข่งขันที่ผ่านการรับรองโดยการกรีฑาโลกนะครับ
ครับ
ก็เป็นเส้นทาง มาตรฐานในการจัดการแข่งขัน <coughs> ขออภัยครับและสิ่งอำนวยความสะดวกเทียบเคียงการแข่งขันระดับโลก
อื
นะครับ
ม
แล้วก็
ครับ
นักวิ่งนี่จะปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามีการปิดถนนปิดถนนทุกทุกทุกเส้นทางในการวิ่งเส้นทางในการวิ่งนี่ปิดปิดแบบไม่ให้รถวิ่งเลย
ครับ ครับ
นะครับ
อันนี้เขา
แล้วก็
ครับ
นักวิ่งจะได้รับประสบการณ์และความมั่นใจในระยะทางการแข่งขันตลอดจนการแข่ง ตลอดจนการวางแผนระบบการบริหารการบริการน้ำดื่มเกลือแร่เส้นทางการแข่งขัน ที่เพียงพอเหมาะสมตัวนี้ก็ก็เป็นอะไรที่เป็นเทียบเท่าระดับโลกนะครับ
อืม ครับ
หากเกิดอุบัติเหตุระหว่างการแข่งขันระบบบริบริการทางการแพทย์มีการวางแผนเป็นไปตามมาตรฐานของการกรีฑาโลก
อืม อันนี้เขา
ซึ่ง
เขาต้องล่นผ่านทุ่งทุ่งดอกบัวตองตัวมันก็ครับหัวหน้าครับเส้นตางตีเขาล่นกันเนี่ยครับ
ใช่ครับ
ครับ
ในบริเวณ เส้นทางที่ผ่านก็จะเป็นเส้นทางที่ สวยงามเป็นวิวธรรมชาติที่สวย
ครับ
ช่วงเดือนตุลาคมนี้ก็เป็นช่วงปลายฝนแล้ว
ครับ
นักท่องเที่ยวก็จะได้ชม หมอกบางๆหรือบางทีอาจจะมีฝนหน่อยๆแต่ว่านักวิ่งนี่ชอบนะครับนักวิ่งชอบชอบที่มีฝนหน่อยๆนิดหน่อยๆเป็นเป็นแฉะๆบ้างก็อาจจะมีในช่วงตุลาคม
อืม ครับ <laughs> ครับ
ครับ
ช่วงตุลาคมดีบดีดอกบัวตองก็แบบใกล้จะออกดอกแล้วเหมือนกันถ้าเขาหล่นผ่านตรงหันก็จะงามไปหำแบบดึงเนาะ
อ่าใช่ใช่ ครับ เอ่อคุณเอกครับ
ครับ
ผลการแข่งขันจากสนามแม่เมาะฮาล์ฟมาราธอนระยะทาง ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโลเมตรสามารถนำผลการแข่งขันยื่นสมัครเข้าแข่งขันในสนามระดับโลกได้ด้วยนะ
โอ้ ครับโอ้ต้องต้องแสดงว่านักกีฬาตึงมืออาชีพตึงมือสมัครเล่นนี่ก็ต้องปากันมาสมัครแล้วเนาะถ้าอย่างอัน
ใช่ครับ
ครับ เปิ้นแถลงข่าวไปแล้วมันก็ครับหัวหน้าทีมทีมปีนี้หันเปิ้นใส่เสื้อเป็นเป็นสีชมพูออกส้มๆก็ว่าจะได้ครับหัวหน้าครับ
ก็เป็นสีชมพูชมพูนี่เป็นชมพูคลั่งนะครับ
ครับครับ
เป็นเป็นเป็นคลั่งที่เป็น เป็นเป็นผ้าคลั่งที่ทางจังหวัดโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านชัชวาลชัยบุตรแล้วก็ดรสุพรรณีชัยบุตรซึ่งท่านนายกเหล่ากาชาดนี่มาสนับสนุน
ครับ
ให้ ให้ผลิตผ้าคลั่งนะครับซึ่งเป็นเป็นสีชมพู
อืม
ชมพูแบบอ่าบอกว่าชมพูคลั่ง
ครับ
นะครับไม่ชมพูแจ๊สเป็นชมพูคลั่งอย่างที่เห็นในภาพนะครับสวย
ครับครับ เสื้อก็งามส่วนเหรียญรางวัลแห่งอย่างหนึ่งที่เราต้องมารอรุ่นกันว่าเหรียญปีนี้เปิ้นจะออกแบบมางามขนาดไหนเนาะหัวหน้าเนาะ
ครับคุณเอกครับท่านผู้ชมครับเออคืออย่างนี้ครับ
ครับ ครับ
แม่มอฮาฟมาราธอน แล้วก็พิเศษด้วยนะครับปีนี้ การบินแอร์เอเชียมาเริ่มบินอีกรอบหนึ่งในช่วงเดือนตุลาคม
ครับ
นะครับในช่วงเดือนตุลาคมแล้วก็มีพิเศษด้วยนั้นลด สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยสำหรับนักวิ่งสองร้อยท่านแรก
อื
เฉพาะนักวิ่งนะครับ
ม
สองร้อยท่านแรก
ครับครับ
ลด สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับท่านที่บินจากดอนเมืองมาที่ ลำปาง
ครับ โอ้ก็จะสะดวกแหมจัดนักเลยเนาะเพราะว่าเครื่องบินก็บินลงตีลำปางแล้วก็จะได้เตียวไปอันหล่นตีแม่เมาะได้หัวหน้าสมัครหรือยังครับปีนี้ฟันรันก็ว่าสิบกิโลครับหัวหน้าครับ
สมัครแล้วครับผมเดินเอาห้ากิโล
<laughs> ห้ากิโลกำลังม่วนเนาะหัวหน้าเนาะกำลังได้เหงื่อ
ครับ ครับ ว่ากำลังกำลังปรับเอ่อกำลัง รักสุขภาพอยู่ตอนนี้เนาะ
ครับครับ
สุขภาพอยู่
ก็
ที่จริงที่จริงก็ชอบวิ่งชอบออกกำลังกายเหมือนกันครับแต่ว่าช่วงระยะสองปีที่ผ่านมานี้สุขภาพไม่ค่อยดีก็เลยพักไปก่อน
ครับ ซึ่งใครที่สนใจก็เปิดรับสมัครถึงสิ้นเดือนสิงหาแน่นอนหัวหน้าเนาะสำหรับทุกประเภทเลยนะครับ
ครับสามสิบเอ็ดสิงหาคมครับ
อืม
เอ่อคุณเอกครับยังมีรางวัลสำหรับนักวิ่ง นักวิ่งขาแรงนะครับร้อยท่านแรกที่เข้าเส้นชัยอ่ามินิมินิก็คือสิบกิโลเมตรแล้วก็ฮาล์ฟมาราธอนยี่สิบเอ็ดกิโลเมตร
ครับ ครับ
อ่าตาม อ่านี่ครับมีหมอนดอกบัวตองนะครับมอบให้
อื ม
อ่า กว่าสี่ร้อย ดอกหมายถึงหมอนดอกตองสี่ร้อยสำหรับนักวิ่งนะครับเป็นระยะทางมินิ
ครับ อ๋อ
มาราธอนสิบกิโลเมตรนี่ ชายหญิงอย่างละร้อยนะครับ
ครับ
ก็ยี่สิบเอ็ดกิโลเมตรชายหญิงอย่างละร้อย ท่านท่านจะเข้าเข้าเส้นชัยท่านจะได้นะครับ
ครับ ก็อ่ะออกกำลังกายแล้วก็ถือว่าถือโอกาสไปแอลตีการไฟฟ้าเมืองแม่เมาะได้ตัวเหมือนกันนะครับสำหรับกิจกรรมที่จัดเป็นประจำทุกปีอย่างต่อเนื่อง ปีนี้เป็นปีที่ สามสิบเอ็ด แล้วนะครับสำหรับแม่เมาะฮาฟมาราธอนวันที่สามตุลาคมนี้เฮาปะกันครับแห่งหนึ่งงานที่จังหวัดลำปางกำลังจัดอยู่ก็คืองานดอกกล้วยไม้และพันไม้สวยงาม งานนี้จัดที่ไหนก็ครับหัวหน้าครับ
ที่สวนสาธารณะหนองกระทิงนะครับ
ครับครับ
ครับขออภัยท่านผู้ชมครับ ที่สวนสาธารณะหนองกระทิง <coughs> งานจัดระหว่างวันที่ สิบถึงสิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็เป็น
ครับ
เป็นเป็น พูดง่ายๆว่าเป็นงานแสดงดอกกล้วยไม้เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้า สิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับ ซึ่งงานมีพิธีเปิดไปแล้วตั้งแต่วันที่สิบ สิบสิงหาคมที่ผ่านมา
ครับ
วันที่สิบสิงหาคมที่ผ่านมานี้เปิดงานมีผู้ช่วยรัฐมนตรี ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะครับมาเป็นประธานเปิดวันที่สิบเวลา
ครับ
สิบเจ็ดนาฬิกาก็ กิจกรรมในงานมีมากมายนะครับ กิจกรรมเดี๋ยวผมจะไล่กิจกรรมให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้ รับทราบนะครับเมื่อวันที่สิบสิงหาคมที่ผ่านมานายจักรพลตั้งสุทธิธรรมผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬามาเป็นประธานเปิด
ครับ
งานนะครับก็งานงานนี้หลักๆก็มี ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางนะครับทางท่านนายก ตวงรัตน์ โลสุนทรเป็นเป็นแม่งานหลักนะครับ
ครับ
วันเปิดงานนี้ก็มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านชัชวาลฉายบุตรพร้อมด้วยดรสุพรรณีฉายบุตรนายกเหล่ากาชาดจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการร่วมเปิดงานจำนวน คนคึกคักมากนะครับเพราะวันนั้นเป็นวันหยุดด้วย
อื
แล้วก็อากาศดีวันนั้นไม่มีฝนนะครับ
ม ครับ
ชื่องานว่าลำปาง Orchid Festival สองพันยี่สิบสี่ นะครับ จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จ พระพันปีหลวงรวมถึงเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์และการท่องเที่ยวเชิงเกษตรในจังหวัดลำปาง ซึ่งงานนี้ งานแบบนี้ไม่มีมาเป็น สามสิบสี่สิบ ปีแล้วนะครับโดยเฉพาะ
ครับ
กิจกรรมการประกวดกล้วยไม้อะไรต่างๆนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติงามล้ำค่าบุปผาราชินีสมเด็จพระพันปีหลวง เป็นจุด แวะเช็คอินกับดอกกล้วยไม้คัตริยาควีนสิริกิติ์ หลายท่านอาจจะเคยได้ยินนะครับ
ครับ
ใหญ่ที่สุดของประเทศจุดถ่ายรูป ภายในงานมากมายและนอกจากจะได้ชมดอกไม้ ดอกกล้วยไม้สวยๆแล้วก็ยังมีกิจกรรมที่ เป็นการเปิดประสบการณ์ให้สัมผัสรูปแบบต่างๆอีกมากมายเช่นการประกวดดอกกล้วยไม้ระดับชาติกว่า สิบสี่ ประเภท หนึ่งร้อยห้าสิบ ชุด
ครับ
มีการประกวดดอกกล้วยไม้ชุดพิเศษเรียกว่าดอกกล้วยไม้คัทริยาควีนสิริกิติ์นะครับที่ไม่เคยจัดประกวดมาก่อนในรอบ สี่สิบ ปีนะครับตัวนี้
อื ม
ก็คือในงานนี้ก็จะมีกิจกรรม ไปจนถึงวันที่ สิบแปด สิงหาคมคุณเอกครับ
ครับ ก็จัดตีหนองกระติงเนาะ
ครับ
ออแฮวฮันนะครับ
อย่างเช่นวันนี้นะวันนี้วันที่ สิบสาม นะครับ
ครับครับ
วันนี้วันที่ สิบสาม ก็จะมีงานตั้งแต่เช้า เก้านาฬิกาเป็นต้นไปนะครับจนถึงนู่นแหละ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาเลยนะครับช่วงเช้าก็จะมีเรื่องของการแต้มแต้มลายดอก
อืม ครับ
คนที่คนที่เลี้ยงกล้วยไม้เขาเรียกว่าเลี้ยงเนาะ
ครับ
ที่ปลูกนั่นแหละปลูกนั่นแหละเรียกว่าเลี้ยงเลี้ยงกล้วยไม้คนที่ชอบเขาจะรู้จะมีวิธีการทำให้มันมีสีสันออกดอกมาเป็นสีอาจจะแปลกหูแปลกตาไปไม่เหมือนพันธุ์เดิมนะเขาเรียกว่าแต้มลายดอกแล้วก็ช่วงบ่ายๆ
<chuckles> ครับ
สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาของวันนี้นะครับก็จะมีการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ คันที่ใครที่ปลูกยังไม่เป็นไม่รู้จักเขาจะมีการเวิร์กช็อปกันพูดง่ายๆก็ว่าสอนวิธีปลูกปลูกนะครับ
ครับ อืม ครับ
ส่วนตอนกลางคืนก็จะมีการแสดงบนเวทีเริ่มตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปถึง ยี่สิบน.ทุกวันนะครับ
ครับ
จน จนถึงวันที่ สิบแปด สิบแปด ก็วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับ ท่านที่สนใจก็มาแวะได้ที่ หนองกระทิงเป็นสวนสาธารณะที่ สวยงามของจังหวัดลำปางนะครับเป็นจุดออก กำลังกายก็ได้เป็นจุด เช็คอินก็ได้หลายๆอย่างนะครับมี ตลาด กาดกองต้าเออกาดนั่งก้อมต่อไปกาดนั่งก้อมทุกเสาร์อาทิตย์นี่ก็โอ้คึกคักมากนะครับมีอาหารการกินเยอะแยะมากมาย
กาดนั่งครับ ครับ
ทุกเสาร์อาทิตย์ที่กาดนั่งก้อมที่ที่ที่สวนสาธารณะหนองกระทิง
อืม อ๋อ แสดงว่าช่วงที่เปิ่นบ่มีงานอย่างแต่เสาร์อาทิตย์หนองกระติงก็ก็จะมีกาดหนังกล่อมตลอดทุกเสาร์อาทิตย์เลยครับหัวหน้าครับ
มี ครับมีตลอดทุกเสาร์อาทิตย์อยู่แล้วครับ
อ๋อ แต่ว่างานของกล้วยไม้นี่ก็คือบ่วันก็ไปแอลได้บ่คืนก็ไปแอลได้เนาะหัวหน้าเนาะ
ได้ครับ
อืม
จนถึงวันที่สิบแปดครับ
ครับวันนี้วันตีสิบสามก็เหลือแหมหลายวันอยู่ถึงแม้ว่าจะเลยวันแม่ไปแล้วแต่อาจจะปาแม่ไปพอกล้วยไม้ก็ได้เพราะว่าแม่อาจจะแบบเป็นคนชอบปลูกกล้วยไม้หรือว่าไปพอความงามปาแม่ไปถ่ายรูปได้เลยนะครับหัวหน้าครับ
ครับผม
ครับอันสุดท้ายจะฮื้อตังท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดลำปางครับได้เชิญชวนคุณผู้ชมแห่มกำหนึ่งบ่ว่าจะเป็นการห่วมสมัครหล่นนะครับของแม่เมาะฮาฟมาราธอนนะครับแล้วก็ไปแอวงานกล้วยไม้เรียนเชิญได้เลยครับหัวหน้าครับ
ครับผมสำหรับ การแข่งขันแม่เมาะฮาล์ฟมาราธอนครั้งที่ สามสิบเอ็ด นะครับซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับการรับสมัครก็มี สาม สาม ระยะการแข่งขันนะครับ คือระยะ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโลเมตร หรือที่เรียกว่าฮาล์ฟมาราธอนนะครับ มินิมาราธอน สิบ กิโลเมตร แล้วก็ฟันรัน ห้า กิโลเมตร ท่านสามารถสมัครได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ เข้าไปที่เพจ เข้าไปที่เพจแม่เมาะ มาราธอนนะครับก็จะท่านสามารถดำเนินการได้เลยตรงนั้น
ครับ
แล้วก็เลือกซื้อ เสื้อนะครับ เสื้อ เสื้อมีทั้งเสื้อที่ระลึกเสื้อการแข่งขันนี่มีครบหมดนะครับ
ครับ
ก็สีสันสวยงามท่านไปดูได้ที่เพจ แม่เมาะฮาล์ฟมาราธอนนะครับ ส่วน อีกงานหนึ่ง ลำปาง Orchid Festival สองพันยี่สิบสี่ งามล้ำค่าบุปผาราชินีสมเด็จพระพันปีหลวง หรืองาน แสดงกล้วยไม้ไม้ดอกไม้ประดับนะครับ ที่สวนสาธารณะหนองกระทิงงาน มีไปจนถึงวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ครับ
ท่านที่ชอบกล้วยไม้หรือว่ามาเที่ยวมาชม นะครับ หรือจะมา ปกติเสาร์อาทิตย์ก็มีตลาดกาดนั่งก้อมอยู่แล้ว อาหารการกินมากมายนะครับ ท่านได้เลือกซื้อเลือกหากันที่ ตรงนั้นจะไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ครับวันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดลำปางครับหัวหน้าประเสริฐอินทานะครับที่ได้มาอู้จากับเฮาในวันนี้นะครับเดี๋ยวโอกาสต่อไปจะได้เจอหัวหน้ามาร่วมรายการแหมกำหนึ่งวันนี้ขอบพระคุณจันนักนะครับ
ครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
ครับก็สองงานด้วยกันคุณผู้ชมครับแม่เมาะฮาฟมาราธอนเป็นงานใหญ่ของจังหวัดลำปางแล้วก็เป็นงานใหญ่ของนักวิ่งเตียต้องมาร่วมแข่งขันกันน่าจะเป็นสนามเริ่มต้นแรกๆของการจัดงานวิ่งเลยครับคุณผู้ชมและหำอย่างหนึ่งก็จะเป็นสีสันของงานวิ่งตีคนลำปางฮู้กันก็คือเปิ่นจะมีแบบดาราที่มีชื่อเสียงมาร่วมงานในแต่ละปีตัวปีนี้เป็นไผ่ก็ถ้าพอติดตามกันแล้วกันครับส่วนงานกล้วยไม้นะครับก็ไปแอลตีหนองกระทิงได้จนถึงวันที่สิบแปดสิงหาคมนี้ส่วนสาธารณะหนองกระทิงถ้าอู้ถึงวัยรุ่นยุคเก้าสิบตะกอนติบมีห้างสรรพสินค้าอันเนี้ยเป็นตีรวมวัยรุ่นยุคเก้าสิบครับคุณผู้ชมมีร้านขายตำส้มนั่งกินตำส้มเกี่ยซากันอยู่ปื้นเก้าไม้ตอนตีปะกอนมันเหมือนมีห้างเนาะเป็นแรงแอลของวัยรุ่นของจังหวัดลำปางในยุคเก้าสิบแต่บัดเดี๋ยวนี้ก็มีการปรับปรุงขึ้นมาโดยเฉพาะทุกเสาร์ทุกติดนะครับก็จะมีการหนังกล่อมก็แวะไปแอลกันได้นะครับคุณผู้ชมวันอังคารหน้านะครับจะเป็นประชาสัมพันธ์จังหวัดไหนติดตามกันได้ไหมนะครับช่วงของประชาสัมพันธ์จังหวัด พี อาร์ ดี สาม บอกข่าวเล่าเรื่องครับย่างกันกำเดียวก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเขาจะมาติดตามงบประมาณที่รัฐบาลสนับสนุนส่งเสริมการท่องเที่ยวเปิ้นจะมีการจัดงานอันอย่างกันพองช่วงหน้ามาอู้จากันต่อครับ